Acebeam เอช ห้าสิบ นะครับ ก็เป็นไฟฉายคาดหัวนะครับ เป็น headlamp หรือว่า headlight นะครับ เอช ห้าสิบ ก็จะเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาออกมาในช่วงที่อยู่ในระหว่างปลายปีของ สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ผมซื้อตัวนี้มานะครับจากคุณบัณฑิตนะครับ เป็นคนที่นำเข้าตัว Acebeam ตัวนี้มานะครับ ก็ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองพัน ปลายๆนะครับ สองพันแปดร้อย สองพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็แล้วแต่ช่วงด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ซึ่งไฟฉายคาดหัวของ Acebeam เองเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของการกระจายแสงออกนะครับ จะมีพุ่งมีกว้าง บางรุ่นก็กว้างอย่างเดียว แต่ว่าจะมีให้เลือกทั้งแสงแรงนะครับ หรือจะเป็นแสงสบายตา หรือจะเป็นแสงบานนะครับ ในรุ่นเดียวกันจะมี สาม เวอร์ชันให้เลือกนะครับ จะมี Osram ก็คือจะบานที่สุดนะครับ Nichia ก็จะเป็นแสงสบายตาที่สุด แล้วก็ Samsung นะครับ ก็จะเป็นแสงที่แรงที่สุด ซึ่งตัวนี้ที่ได้มารีวิวก็เป็น Samsung นะครับ แอล เอช สามห้าหนึ่ง ดี นะครับ หกพันห้าร้อย เค ส่วน Nichia ซี อาร์ ไอ เก้าสิบ ที่เป็น สองหนึ่งเก้า ซี กับ Osram นะครับ เค ดับเบิลยู ซี เอส แอล เอ็น เอ็ม วัน ดอท ที จี เนี่ยสองตัวนี้ผมยังไม่ได้มานะครับ ซึ่งถ้ามีโอกาสก็จะนำมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คือได้ตัวนี้มาก่อนก็เอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมรีวิว เอส สามสิบ ไปแล้วนะครับ แล้วก็ Acebeam ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็จะมี Headlamp ออกมาอีกเยอะมากเลยครับ หลายตัวน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพัน ค่อนข้างค่อนไปทางปลายนะครับ คุณภาพดีแล้วก็แสงก็แรงมาก เรามาดูกันเลยว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับใน Headlamp ตัวนี้หรือยี่ห้อนี้นะครับเปิดมาข้างในเราจะเห็นว่ามีกล่อง accessory อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีตัวอุปกรณ์นะครับ อยู่ในแผ่นกันกระแทกนะครับ เราเอาตัวอุปกรณ์ออกมาก่อน แล้วมาดูอุปกรณ์ในกล่องที่เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ในนี้จะมี warranty card นะครับ จะมี manual นะครับ อยู่ข้างใต้ ซึ่งก็บางคนก็ไม่อ่านนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานติดขัดก็ควรจะต้องอ่านนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ และภาษาจีน แล้วก็จะมีรายละเอียดของตัวอุปกรณ์บอกไว้นะครับว่าไฟฉายรุ่นนี้สามารถใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้นะครับ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ ก็ใช้ได้นะครับ หรือว่า หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ ก็ใช้ได้ด้วยนะครับ แล้ว แอล อี ดี ก็มีให้เลือกถึง สาม แบบนะครับ การป้องกันเป็น ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ แล้วก็จะมี แอล อี ดี ให้เลือกถึง สาม แบบเลยก็คือ Osram ก็คือจะบานที่สุด Samsung ก็คือจะแรงที่สุด แล้วก็ Nichia สบายตาที่สุดนะครับ เราลองมาดูกันเลยว่าไฟฉายรุ่นนี้ใช้งานกันยังไง แล้วมีอะไรมาให้เราน่าสนใจบ้างนะครับ มีอะไรมาให้เราสนใจบ้าง โอเคนะครับ ตัวอุปกรณ์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ สายคาดหัวนะครับ และอะไรอื่นๆ น่าจะอยู่ในกล่องนี้แหละ ในนี้จะมี spare O-ring ให้มา สอง นะครับ มีสารกันชื้น มี headband นะครับ สายคาดหัวให้มาเป็นลักษณะคือเป็นเมาส์ยางนะครับ ต้องยัดตัวอุปกรณ์เข้าไปผ่านเมาส์นี้นะครับ แล้วมี overhead band มี reflection มาให้ด้วย แล้วก็ในนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ ซึ่งก็เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ชาร์จเร็ว ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเราลองมาดูกันที่ตัวอุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับ ตัวอุปกรณ์เองก็เป็น headlamp ขนาด compact นะครับ ซึ่งขนาดก็ไม่ใหญ่นะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปเป็น เอส สามสิบ นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ รู้สึกจะเป็นตัวที่เป็นแบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ หรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ หรือว่า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นี่แหละ แต่ว่าตัวนู้นคือจะมีแสงเขียวแสงแดง จะมีเวอร์ชัน ไอ อาร์ เวอร์ชัน ซี อาร์ ไอ กับ ยู วี ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะการดีไซน์ bezel ที่ต่างกันไปอีกนะครับ แล้วก็แสงก็ออกมาต่างกันด้วยนะครับ โครงสร้างของไฟฉาย เอส ห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ anodize สีดำ จะมีลักษณะ แอล อี ดี อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ สาม จุดด้วยกันก็คือจะเป็นการเรียงแนวนอนเรียงแถวกันเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ผมรีวิวตัวนี้เป็น Samsung นะครับคือเป็นหลอด Samsung นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ในซีรีส์ของมันเองก็จะเป็นตัวที่แรงที่สุดนะครับ ถ้าบานที่สุดก็จะเป็น Osram แล้วก็ถ้าแสงสบายตาที่สุดก็จะเป็น Nichia นะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่บริเวณด้านบนนะครับ มีสวิตช์เดียวก็คือเป็นสวิตช์สี่เหลี่ยมสีดำล้อมรอบด้วย bezel stainless steel แล้วก็จะมีร่องระบายความร้อนอยู่บริเวณด้านบนด้านล่าง แล้วก็จะมีสกรูยึดตัวหน้า bezel ตรงนี้นะครับ เป็นแป้นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีการปาดเหลี่ยมออก ชื่อรุ่น Acebeam อยู่ด้านบน ชื่อยี่ห้อนะครับ Acebeam ด้านล่างก็จะเป็น เอช ห้าสิบ แล้วก็ข้างในบริเวณ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีการติดตั้งเป็น Total Internal Reflection Lens นะครับ หรือเป็น ที ไอ อาร์ Lens ช่วยในการกระจายและการบีบควบคุมแสงให้เป็นไปตามที่ต้องการนะครับ ตาม pattern ที่ต้องการ แล้วก็จะมีฝาปิดแบตเตอรี่อยู่ด้านนี้นะครับ จะมีรายละเอียดบอกถึง serial number อยู่ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นช่องชาร์จนะครับ เป็นเกลียวปิด ก็คือเป็น Type C นะครับ ห้าโวลต์ สอง เอ ก็คือชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรละ ส่วนเมาส์ก็จะยึดบริเวณตรงนี้นะครับ สองฝั่ง เดี๋ยวเราลองเปิดฝั่ง charger นะครับ ช่องพอร์ต charger ออกมาก่อน ในแพ็คให้ spare O-ring มาด้วยนะครับ ช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนสับเวลาชำรุดเวลาหายนะครับ แตกกรอบช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วจะมีไฟชาร์จขึ้นบริเวณตรงนี้นะครับ ขนาดชาร์จอยู่ ฝานี้ก็คือแนะนำให้ปิดไว้นะครับ ไม่ให้มันหายสำหรับบางคนก็คือเคยหล่นหายอยู่นะครับ ตั้งชาร์จแล้วไม่เจอ จริง ๆ คือถ้ามันมีตัวล่ามด้วยก็จะดีนะครับ แต่ว่าก็ ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งก็อยู่ลักษณะก็คือเป็นท่อเกลี้ยงๆธรรมดา ข้างในก็จะมีความเกลี้ยงสะอาดดี มี O-ring ติดตั้งมาแล้วเหมือนกัน คราวนี้ผมจะลองใช้งานนะครับ ใช้แบตเตอรี่หัวนูนก็ได้หัวแบนก็ได้นะครับ ซึ่ง จำเป็นถ้าเกิดชาร์จเนี่ยผมแนะนำให้ใช้แบตเตอรี่หัวนูนมีวงจรนะครับ เพราะว่าถ้าหัวแบนเนี่ยชาร์จอาจจะมีปัญหา เราใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ การใช้งานนะครับ ยู ไอ ก็ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือแค่กด นะครับ คลิกทีหนึ่งไฟก็ติดขึ้นมาบริเวณด้านบนจะมีไฟบอกด้วยนะครับ เป็นไฟสีเขียวขึ้นมา ให้เราทราบว่าปุ่มเนี่ยถูกกดอยู่แล้วก็ใช้งานนะครับ ติดอยู่ตลอดเลยนะครับ ไม่ดับ นะครับ กดอีกทีนึงก็เป็นการปิดนะครับ โดยไฟเองจะมี memory นะครับ ไม่ว่าเราจะเปิด หนึ่ง ดวง สอง ดวงด้านข้าง หรือจะเปิดทั้งหมด สาม ดวงเนี่ย ก็จะเปิดมาในโหมดนั้นนะครับ ในโหมด หนึ่ง ดวง โหมด สอง ดวง หรือโหมด สาม ดวงนะครับ แล้วก็จะเปิดมาที่ระดับล่าสุดที่เราใช้งานนะครับ ซึ่งตอนนี้คือถ้าผมคลิกเปิดมาก็ จะเปิดขึ้นมาที่ หนึ่ง ดวงตรงกลางนะครับ แล้วก็ระดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ การปรับความสว่างนะครับ ทั้ง หนึ่ง ดวง สอง ดวง และ สาม ดวง ใช้วิธีกดก็คือกดสวิตช์ด้านบนค้างนะครับ โฮไว้ ไฟก็จะเพิ่มความสว่างขึ้นไปถึงสูงสุด แล้ววนกลับมาที่ต่ำสุดนะครับ ที่เราต้องการ สอง สาม สี่ แล้ววนกลับมาที่ระดับที่ หนึ่ง อีกนะครับ การกด double click นะครับ นะครับ ก็จะเป็นการสลับไปจาก หนึ่ง ดวงนะครับ ตรงกลางไปเป็น สอง ดวงด้านข้าง ซึ่งก็จะมีแสงที่ แรงขึ้นด้วยนะครับ ในระดับที่ low ก็ตามนะครับ สอง สาม สี่ แล้วกลับมาที่ low นะครับ double click อีกนะครับ ตอนตอนเปิดอยู่นะครับ ก็จะไปเป็น สาม ดวงนะครับ ก็จะเป็น low medium high max แล้วกลับมา low อีก ซึ่งอยู่ที่ความความต้องการของการใช้งาน บางคนต้องการแค่ดวงเดียวก็พอแล้ว บางคนดวงเดียวไม่พอ สอง ดวงดีกว่า บางคน สาม ดวงนะครับ ต้องการ maximum เลย ไฟเองก็จะจดจำ โหมดนะครับ โหมด หนึ่ง โหมด สอง โหมด สาม คือโหมด หนึ่ง ดวง สอง ดวง สาม ดวงเนี่ย แล้วแต่เราใช้งานนะครับ ถ้าเราเปิด สาม ก็แสงก็จะแผดกว้างหน่อย แต่ว่าก็จะเปลืองแบตด้วย สว่างกว่ากว้างกว่า แต่ก็เปลืองแบตด้วยนะครับ ก็บางทีก็ไม่จำเป็นก็กด นะครับ กลับไปที่ดวงเดียวก็พอนะครับ เปิดระดับที่ สอง ไว้สมมุติ แล้วผม ไประดับ ที่อื่นๆอ่าสมมุติผมไประดับสูงสุดที่สองอ่าระดับเบาสุดที่ สอง แล้วเปิดไปที่ สาม เปิดไปที่แรงสุดเลย อ่าสมมุติ ผมลองสลับกลับไปที่ หนึ่ง โหมดที่ หนึ่ง นะครับ ก็ปรากฏว่าไฟเนี่ยจะจดจำ group mode คือกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองกรุ๊ปสามนะครับ แต่ว่าความสว่างของแสงเนี่ยมันจะปรับไปตามที่เราเลือก สมมุติถ้าผมเลือกโหมดหนึ่งกรุ๊ปหนึ่งนะครับหนึ่งดวงเนี่ยแล้วเปิดไปแรงสุดพอผมสลับไปโหมดที่ สอง มันก็จะกลายเป็น สอง ดวงแรงสุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็การปิดเปิดแต่ละครั้งนะครับ ก็จะจดจำระดับความสว่างสูงสุด หรือระดับใด ๆ ที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็เลือกจะจำโหมดที่เราเลือกไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง หรือว่า สาม ดวงนะครับ ไว้ตลอดเวลานะครับ โหมด Ultra Low นะครับ สมมุติว่าผมเปิดโหมดกลางไว้แล้วผมปิด ผมอยากจะเปิดโหมดต่ำๆเลยตั้งแต่เริ่มนะครับ ที่กี่ดวงก็ตามนะครับ ที่เราเลือกใช้งานกดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งนะ ไฟก็จะติดมาที่ระดับต่ำสุดที่ หนึ่ง สอง หรือ สาม ดวงที่เราเลือกไว้ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ต่ำมากเลยที่สุดนะครับ ส่วนโหมด เอส โอ เอส เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากด สาม คลิกหรือเปล่านะ ลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม นะเปิดแล้ว หนึ่ง สอง สาม ได้ไหมนะครับ มันมี เอส โอ เอส ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ ผมดูในคู่มือสักครู่ ตอนนี้รู้สึกจะเวียนหัวแล้วนะครับ มันจ้ามาก ความสว่างนะครับของระดับต่างๆนะครับ ผมจะรายงานเป็น โหมดก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่ง ซัมซุงนะครับ ตัวนี้นะครับ ในรีวิวนี้นะครับ ก็จะเป็นเทอร์โบนะครับ ถ้าเปิดนะครับ ถ้าเปิดหมดเลยทั้งทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ สองพัน ลูเมน runtime สองชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ โหมดเทอร์โบของ สองดวงก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ สองชั่วโมง สิบห้า นาทีเหมือนกัน แล้วก็ โหมด ตรงกลางอย่างเดียวครับ ดวงเดียวนะครับ เทอร์โบก็จะเป็น หกร้อยห้าสิบ นะครับ ที่ สาม ชั่วโมง ที่เหลือก็จะเป็น หนึ่งพัน ลูเมนที่ high เจ็ดร้อย ลูเมนที่ high สามร้อยห้าสิบ ลูเมนที่ high นะครับ medium ที่ สี่ร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ที่ medium นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ medium ที่ดวงเดียว ส่วนโหมด low ของ สาม ดวงก็จะเป็น ห้าสิบห้า สี่สิบ แล้วก็สองแล้วก็ ยี่สิบ นะครับ ที่ดวงเดียวตามลำดับนะครับ มี Ultra Low ก็จะเป็น สิบ สิบ เอ่อ สิบ ห้า แล้วก็ สาม ลูเมนนะครับ ส่วนโหมด เอส โอ เอส นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากดยังไงนะครับ เขาบอกว่า long press นะครับ ผมบอกว่า นะครับ เอส โอ เอส นะครับ เขาบอกว่าเมื่อไฟฉายเปิดอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ไฟฉาย กดล็อกได้ด้วยนะครับ ก็กดค้าง นะครับ กดค้างอีกทีตอนไฟจะปิดไฟนะครับ กดลองดูเนาะ ก็จะเป็นการ cycle ใช่ไหมครับ คราวนี้เราลอง อ่า when flashlight is locked นะครับ ล็อก ก็คือบอกว่าเมื่อไฟฉายปิดอยู่นะครับ ให้กด ค้างนะครับ ศูนย์จุดห้า วินาที มันจะไปที่ ultra low กดค้างต่อไปนะครับ ไม่ต้องปล่อยมือนะครับ อีก สาม วินาทีไฟฉายจะล็อกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ไฟฉายปิดอยู่กดค้างนะครับ ไฟมันจะปิดที่ ultra low แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะล็อกนะครับ อ่า ไฟ confirm ว่าล็อกแล้ว คราวนี้เรากด ไม่ทำงานแล้วนะครับ ไฟนะครับ การปลดล็อกก็ กด สาม วินาทีนะครับ กดค้าง สาม วินาทีนะครับ มันจะเป็นการปลดล็อกนะ ไฟจะกระพริบขึ้นมาอีกนะครับ กดค้าง อ่า นี่ อันนี้ก็เป็นการปลดล็อกแล้วนะครับ เป็น Electronic Lock ถ้า Mechanic Lock ก็คือเอาแบตออกนะครับ ส่วน เอส โอ เอส นะครับ กด คลิกหนึ่งครั้ง แล้วบวกการกดค้างอีกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกครั้งหนึ่งกดค้างแช่ไว้นะครับ ไฟจะเข้า เอส โอ เอส ซึ่งก็เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่านะครับ ไฟเปิดอยู่ก็กดกดคลิกครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่ สอง กดคลิกแล้วกดโฮค้างไว้ ไฟก็จะเข้าโหมด เอส โอ เอส ซึ่งโหมดนี้ก็จะเป็นการเปิดนะครับ กระพริบด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่ามัน สมมติผม เปิดไปที่ สาม ดวงแล้วกันนะครับ กด คลิกคลิกแล้วโฮนะครับ ก็จะเป็นติด สาม เหมือนกัน นะครับ หรือถ้าผมเปิดตรงกลางอย่างเดียวนะครับ ผมกดคลิกแล้วครั้งที่ สอง คลิกโฮนะครับ ก็จะเข้า เอส โอ เอส นะ ลองดูนะครับ นะครับ เอส โอ เอส ก็จะเป็นการเข้าระดับความสว่างใด ๆ ก็ตาม โหมดใดๆก็ตาม หนึ่ง สอง หรือ สาม ดวงนะครับ เราจะกระพริบเป็นจังหวะตาม pattern ของมันนะครับ นี่ก็เป็น ยู ไอ ที่ Acebeam เอช ห้าสิบ ให้เรามานะครับ ไม่มี Tactical Strobe นะครับ เพราะเป็นไฟใช้งานในแคมป์นะครับ ก็แสงก็จะบานๆดีสำหรับใครที่อยากเห็นแสงนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ สักครู่ ตอนนี้เป็นตรงกลางดวงเดียวระดับสูงสุดนะครับ อ่านะครับ ดวงเดียว สอง ดวง เป็นแบบนี้นะครับ สาม ดวง ก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ สอง กับ สาม แต่ว่าระดับความสว่างสูงๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แสงกว้างมากเลย นะครับ แต่ตัว Osram น่าจะกว้างกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ตัว ซี อาร์ ไอ แสงก็น่าจะสวยกว่านี้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น อ่า Acebeam นะครับ เอช ห้าสิบ นะครับ เอช ห้าสิบ เป็น headlamp ที่หน้าตาเรียบๆดีเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็เรียงกันแบบนี้จะมีรุ่นอื่นออกมาอีกเยอะเลยนะครับ น่าสนใจอยู่ นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.